ดูแลน้องดูแลน้องรับรางวัลด้วย
ขอบพระคุณนะครับ
ปากดีมึงเนี่ยมึงเนี่ย
รอยน้ำใจ
ไหน
เก่งจังเลยนะมึงเนี่ยฮะ
รูปรูปร่างก็ยังอย่างนี้อยู่แล้วก็ยังจะไปทำเขาอีก
เป็นไง
ขอบพระคุณคุณพี่ทิพย์นะครับจากไผ่วง
Stop your mouth
รูปร่างเริ่มไม่สมพงษ์กับส้นตีนกูซะแล้ว
เฮ้ย
Stop your mouth
ไอ้จิ๊บใหม่รูปร่างเหมือนลาวพูดฝรั่ง
มึงก็พูดนะ
จะเป็นน้องชายพี่ ขอกันกินมากกว่านี้พี่เจ็บแต่พี่ทนได้ กลับบ้านไปเสีย ขอร้องหล่ะอย่าก่อเรื่องก่อราวเลย
ไอ้เมธีนี่มึงบ้าหรือยังไงกูต่อยหน้ามึงนะนี่มึงยังไม่โกรธเหรอเอาอย่างนี้กูเพิ่มโปรโมชั่นจ้างมึงสองพันเตะยอดหน้ากูเลย
โอ้โหเนี่ยไอ้เรื่องเตะตั้งกูนี่ไม่รู้จักกูไอ้แก้ว
เป็นไงเล่าเลย
กูเตะคนตายมาแล้วนะโว้ย
โอ้โหไม่ธรรมดา
เอาไปธรรมดากู
นี่มึงเตะคนเป็นตายเลยเหรอ
นอนอยู่ในโรงเย็นกูเลื่อนมาเตะตั้งขี้ตุ่ม
โอ้ยเหี้ยแล้วขยันคุย
บ้า เตะศพไอ้ห่าทำคุย
สู้กูไม่ได้
มึงยังไง
กูเตะคนนี้แม่งถลับไปโดนคนโน้น
ไอ้
ทำไม
ไอ้ไอ้มึงทำไมไปโดนคนนู้นน่ะ
ไอ้เหี้ยดูตาเขาที่ไฟขนาดนี้
สายตาเขมึงจะเตะไม่เตะ
ไม่เตะ
ไม่เตะกูเตะเอง
เฮ้ย
คุณ
เฮ้ย มันยกขาถึงได้ยังไงอ่ะ
ทำไมไม่สู้เขาล่ะ
กูงงมาก
ถ้าเกิดไม่สู้เขา ก็ถอดกางเกงมาให้ฉันนุ่ง แล้วก็โปรงของฉันไปใส่ เดี๋ยวจะไปต่อยหน้าเขาเอง หัดสู้คนบ้าง
ฟ้องพ่อ
หัวอกแทบพัง ฟังคำพูด มันจี้จุด กลางใจ ผมฟังดู อยู่ไม่ได้ มาปราศัย เสียสี มาดูถูก ทางขา
มึงเล็งให้ดี
จะขอต่อยปาก สักที
โอ้ย
ยอด
เป็นไง
โอ้ยนี่มึงกล้าเหรอวะ
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
มึงจำเอาไว้ เกิดเป็นชาย
ไอ้ทิศปิด
อย่ารังแกหญิง พี่ขอสั่งสอนเจ้าให้จดจำเอาไว้
ระวังตัวนะคะ
พลาดท่าล้มหน้าไปโดนแม่หญิง
โอ้ย โอ้ย
จนหน้าแตกครับ
อ้าวแห่หน้าเข้าเมน
เฮ้ย
ไปไหนมาแห่ไปไหน
หน้ากูแตก
พระโบส
เฮ้ยหน้าแตก
กูเจ็บหน้าเนี่ย เลือด ไอ้เมธี มึงทำกูหน้าแตกกูจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพ่อมึงเจอกูแน่
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยฆ่ากูทำไมเนี่ย
ใครเขาฆ่ามึงนะ
โยนให้เก็บ ขอโทษด้วยนะ ขอโทษ คุณทั้งสอง